สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ พระพุทธเจ้าบทที่ 28 ทรงเห็นแจ้งด้วยญาณ 3 ประการ ณ บัดนี้พระสิทธัตถะทรงมีความสว่างไสวแจ่มแจ้ง ตรงกันข้ามจากคนทั้งหลายอื่นซึ่งความแจ่มแจ้งของเขา ก็คือความงมอยู่ในที่มืดชนิดใดชนิดหนึ่ง บัดนี้พระองค์ทรงตื่นจากความหลับ ตรงกันข้ามจากความตื่นของคนเหล่าอื่น ซึ่งความตื่นของเขาเป็นเพียงอาการของการละเมอเพ้อฝัน บัดนี้พระองค์ทรงประกอบไปด้วยความรู้อันต่างจากความรู้ของชนเหล่าอื่น ซึ่งที่แท้ความรู้ของชนเหล่านั้นเป็นเพียงความงมงายชนิดใดชนิดหนึ่งเท่านั้น นับแต่กาลนี้พระองค์ได้ทรงรู้แจ้งตลอดในความหมายอันแท้จริงของชีวิตอย่างทั่วถึง ตั้งแต่มูลรากขึ้นไปทีเดียว บัดนี้พระองค์ได้ทรงทราบว่าทำไมมนุษย์เราจึงต้องเกิดแล้วเกิดเล่า ตายแล้วตายเล่าอยู่ร่ำไป และทรงทราบว่าทำอย่างไรมนุษย์เหล่านั้นจักทำความทนทรมาน เพราะการเกิดและตายนี้ให้สิ้นสุดลงได้ สิ่งแรกที่สุด ซึ่งพระองค์ได้ทรงเห็นอย่างชัดแจ้งด้วยญาณอันคมกล้าของพระองค์ ณ ที่ประทับภายใต้ต้นโพในคืนนี้ นั่นก็คือลำดับอันยาวยืดแห่งการเกิด และการตายของพระองค์ ตลอดกัปตลอดกัลป์เป็นอันมาก ว่าได้เคยทรงเกิดเป็นสัตว์มีรูปกายต่างๆกันมาแล้วทุกชนิด ได้เคยมีชีวิตต่างๆกันมาแล้ว ครบทุกแบบทั้งอย่างต่ำและอย่างสูง ทั้งอย่างเลวและอย่างประเสริฐ ทั้งอย่างหยาบและอย่างประณีต จนกระทั่งการเกิดครั้งสุดท้าย ได้ทรงมีกำเนิดเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายานี้ พระองค์ได้ทรงเพ่งพิจารณาด้วยญาณอันแรงกล้าต่อไปอีก ก็ได้ทรงทราบถึงข้อที่สัตว์ทั้งหลายได้เกิดมาแล้วตายไป และไปกำเนิดในที่อื่นอีก ตามแต่กรรมที่ตนได้ทำไว้โดยลักษณะอย่างไร พระองค์ได้ทรงเห็นชัดซึ่งคนบางจำพวก เกิดมามีความทุกข์เพราะกรรมที่ตนได้ทำไว้นั้นเป็นกรรมชั่ว พระองค์ทรงเห็นชัดว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะกรรมของสัตว์นั้นๆเองหาใช่สิ่งอื่นใดไม่ที่ทำให้เกิดเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ในโลกนี้และโลกอื่นๆทุกๆโลก และในที่สุดสิ่งสุดท้ายและใหญ่ยิ่งที่พระองค์ได้ทรงประสบในคืนอันสำคัญนั้น คือพระองค์ได้ทรงทราบและได้ทรงเห็นอย่างชัดแจ้งปราศจากความสงสัยอย่างสิ้นเชิง ว่าไม่เป็นการถูกต้องปลอดภัยแต่อย่างใด ในการที่มนุษย์เราจะปล่อยชีวิตนี้ให้เป็นไปตามความเปลี่ยนแปลงของโลกยังไม่มีที่สิ้นสุด และว่าไม่มีความดีแต่อย่างใด ในการที่มนุษย์เราจำต้องเป็นผู้ซึ่งประเดี๋ยวสุขประเดี๋ยวทุกข์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเรือลำน้อยๆที่ลอยในทะเลอันมีคลื่นลม พระองค์ได้ทรงทราบว่า เหตุซึ่งทำให้คนเราเกิดมาเพื่อกระโจนขึ้นกระโจนลงไปตามคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ นั้นเป็นเพราะคนเหล่านั้นหลงรักและหลงติดในความสุขอันเป็นมายา ซึ่งเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆเป็นครั้งเป็นคราวในโลกนี้ พระองค์ได้ทรงเห็นว่าสรรพสัตว์ติดอยู่ในบ่วงของการเวียนเกิดในโลกนี้ เหมือนเนื้อติดบ่วง เพราะมันละโมบในเหยื่อเล็กๆน้อยๆที่เขาวางไว้ล่อมัน และพระองค์ได้ทรงทราบอีกว่า ถ้าคนเราไม่ประสงค์จะติดอยู่ในบ่วงของการเกิดเช่นนี้แล้ว ก็มีหนทางทางเดียวเท่านั้น กล่าวคือ การดับเสียซึ่งเป็นความตะกระต่อความเพลิดเพลินทุกๆอย่างที่เขาได้พบเห็น และไม่ปล่อยตัวให้ตกจมลงในสิ่งซึ่งยั่วยวน และไม่ปล่อยใจให้ทะเยอทะยานไปตามสิ่งที่โลกมีไว้ยั่วมนุษย์